หาบอกมาแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าเที่ยวนี้ขุนพิลมขันอยู่ร่องน้ำแดงเจอ
มิ่งขวัญ
กับเจ้าปู
มิ่งขวัญมิ่งขวัญครับ มิ่งขวัญ แม่ย่ามนจันทร์ครับผมครับผมครับ
ครับ
เอามิ่งขวัญนะออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับออกมาจากจุดปล่อยทั้งคู่ก็ใส่กันเต็มที่ครับมิ่งขวัญไม่ยอมอยู่แล้วมิ่งขวัญไม่ยอมอยู่แล้วเพราะชื่อนี้เชื่อก็ลงกินได้ในนามของมิ่งขวัญแม่ย่ามนจันทร์แม่ย่ามนจันทร์แม่ย่ามนจันทร์ก็เปิดเต็มที่ว่าล่องน้ำน้ำเงินแม่ย่ามนจันทร์ล่องน้ำแดงมิ่งขวัญมิ่งขวัญเอาอย่างไรมิ่งขวัญเอาอย่างไรดีพอเจอแม่ย่ามนจันทร์ใส่เต็มที่ใส่เต็มที่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดไม่ยอมกันแล้วไม่ยอมกันแล้วใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่แบบนี้ก็เรียกว่าสู้ตายแล้วสู้ตายถวายชีวิตสู้ตายถวายชีวิตใครมันรู้กันว่าใครเป็นใครหมู่ไหนเป็นไหนใครเป็นใครเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นใครเพราะว่าทั้งคู่นั้นตอนนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงอัดเต็มที่แล้วไม่ขวัญวิ่งขวัญหนีมาแม่วันจันทร์แม่วันจันทร์ยังตามอยู่ยิ่งขวัญยังหนีอยู่ไม่ขวัญยังหนีอยู่แล้วก็เข้าสู่ สุดท้ายแล้ว
โค้งเข้ามาแล้วมีขวัญมีขวัญอัดเต็มที่มีขวัญร่องน้ำแดงอัดเต็มที่แม่ย่ามองจันไล่บี้ขึ้นมาแม่ย่ามองจันไล่บี้ขึ้นมาเลยโค้งมาแล้วไล่อัดเต็มที่แม่ย่ามองจันแม่ย่ามองจันขยับอัดติดเข้ามาอัดติดเข้ามาที่สูสีสูสีแล้ว มีขวัญมีตัวนี้แล้วมีขวัญมีตัวนี้แล้วอัดมาเต็มที่แล้วมีขวัญ
สบายสบาย
แม่ยาบนจันทร์ไม่ไหวก็ปล่อยให้ ขวัญลอยจ้าเข้า เข้า เข้าให้
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 47 ประเภทเรือท้องถิ่น ระหว่างเรือมิ่งขวัญในร่องน้ำแดงกับเรือแม่ย่ามนจันทร์ศรีอธิมาศในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือมิ่งขวัญในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ Ladies and gentlemen, the longboat race.